เดรัจฉานจะมีสี่กลุ่ม อัณฑชกำเนิดชลาพุชกำเนิดสังเสทชกำเนิดโอปปาติกกำเนิด อัณฑชะเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในของเปลือกตมผุดขึ้นมาเป็นตัว หรือการแบ่งกลุ่มที่บอกว่า
ถาม กำเนิดสี่เป็นเดรัจฉานใช่หรือไม่ ตอบ ไม่ใช่ เพราะพระโสดาบัน พระสกิทาท่านก็เกิดในครรภ์ในท้องแม่ของท่านใช่ไหม จะถือเป็นเดรัจฉานได้อย่างไร เพราะท่านปิดอบายภูมิได้แล้ว เดรัจฉานแปลว่าผู้ขวาง หมายถึงขัดขวางความดีผู้อื่นโดยขาดหิริโอตตัปปะ ชื่อว่าเดรัจฉาน ถ้าเอากำเนิดสี่มาเป็นเดรัจฉานสี่กลุ่ม ท่านยังอ้างว่าเป็นพุทธวจนะ ท่านมันมั่วสุดๆ เพราะท่านก็เกิดในท้องแม่ เกิดในครรภ์ ท่านจงเป็นเดรัจฉานผู้เดียวเถิด ผู้มีปัญญาย่อมวิเคราะห์ดีๆ ก่อนจะพูด เพราะคำพูดของคนที่มีผู้ศรัทธามาก ยิ่งเสียหายมาก คิดดีๆ ถ้าจะคัดค้าน เอวัง